บ่นั่งดอกตากแดดหั่น แดดอ่อนข้อยก็บ่เอา <laughs> ข้อยฮ้อน กรีดยางเฮาก็แล้วพี่น้องค่ะ สิเว้าความฝันสู่ฟัง บู๊ย พี่น้องเอ้ย ก็ย้อนว่าเขาเจ้าตาย เมื่อคืนนี่พี่น้อยฝัน แหม เก็บไปนำอีจิต <laughs> ไปไส สิเว้าความฝันสู่ฟังพี่น้อง ไปกับเสี่ยว กับรอง กับแอน ไปนำกัน ขี่ซาเล้งไป รถ นั่งเฮ็ดอีหยังหนอ แล้วว่า นี่ๆ ไปทางนี้ว่าซั่น เอ้า ข้อยสิเป็นผู้ขับว่าซั่น ข้อยก็ขี่รถ เขาละเต้นลงจากรถ อันสองคนนั่น มันบ่แม่นทางนั้น ทางพี้ เอาทางพี้ไหน กูไปเลี้ยวรถก่อนว่าซั่น เขาว่า ไปเลี้ยวรถพี่น้อง อันยังแต่อันเสียงแพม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  สองคนนั่น เสียงแพมแพมแพมเว้ากันไป เอา ไสน้อยแม่น้อย ขี่รถนำ ขี่รถนำจั่งใดก็บ่เห็น เอิ้นอยู่ไว้ไว้ เฮ้ย เฮ้ย มาพี้ มาพี้ มาทางพี้ นำเลยพี่น้องเอ้ย นำ จักว่า เอ้า ที่แรกเป็นทางเอิดเติด บัดคือจั่งไปทางยากแท้ แม่น้อยว่า ขับละลงห้วย ลงฮ่อง ลงคลอง ปะโลโคเคกไป บาดนี้ ข้ามห้วยไป พี่น้อง ข้ามห้วยไป ปะเห็นคนหลายหลาย โอ้ กูเห็นทางออกแล้วว่าซั่น ซุมนั่นก็จักก็ไปไส นำสนเขาบ่ทัน ไปผู้เดียวพี่น้อง ไปแล้วเป็นอีหยังล่ะ เทิงเอาค้อนตีกัน ผู้หนึ่งก็ผูกแขนจงเจาะแจงแกะ เอ้า เป็นหยังน้อบาดนี้พี่น้อง บ่กล้า จอดรถไว้ รถก็รถลูกจอดถิ่มไว้ ย่างเข้าไป เหลียวเบิ่ง เอ้า มันคือเป็นแนวนี้ว่าซั่น จงเจาะขนสิ่งขนของ เฮ็ดเวียกหั้นน่ะ เป็นตาล้มตาตายพี่น้อง เฮ็ดบ่ทันเขาก็ตีก็ฆ่า เอ้า คือเป็นแนวนี้เนาะบัดนี้ แม่น้อยก็ลี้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 ไป ยับไปอีก ยับไปอีกหม่องหนึ่ง อ้าว บัดนี้ ก็เฮ็ดเวียกคือกันล่ะ มีแต่หม่องเฮ็ดเวียก มีแต่ผู้ล่ำๆ ลึกๆ มีแต่ผู้เป็นตาย้าน เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ คือจั่งในคุกนี่ล่ะ เบิ่งทรงในคุกหม่องทรมงรมานนี่ล่ะ ตายบ่กู บัดเฮ็ดจั่งใดน้อ มีแต่ผู้ชายพี่น้อง ลี้ แม่น้อยน่ะ ลี้ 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 ลี้ไปไส เขาก็เห็น ไอ้เขาก็แล่นนำ เขาสิจับ ตายกูบ่ บาดเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ พ้อมันกระต๊อบหนึ่งว่าซั่น อันเดิ่นอันนั้นหั่น หม่องเป็นหม่องเดียวเด้ กว้างกว้างพี่น้อง เดิ่นอันนั้นน่ะ กว้างคักกว้างแน่ ไปแล้ววะ เห็นอันสองยายหนึ่งแต่งตัวงามงามนั่งอยู่ กำลังกินอีหยังโอ้ยแม่เอ้ย ให้ขอลี้ขอส้นนำแหน่เด้อว่าซั่นเขาเจ้านำข่อยข่อยเมื่อยว่าซั่นเออมามามากินว่าซั่นใจเย็นๆว่าซั่นสองยายนั่นเป็นตาใจดีใจดี เอามากินว่าซั่นจักมันอีหยังดอกทอดออกมาแหมๆเป็นตาแซ่บตาแซ่บหน่อยก็เลยโอ้ยขอกินนำแหน่เมื่อยก็เมื่อยคอก็แห้งว่าซั่นน้ำบ่ทันได้มีกินซะก่อนยำซะก่อนมันแก้เมื่อยว่าซั่น อันเทิงกินเทิงลี้อยู่ข้างหน้าต่างเขาเด้อยู่ทางหน้าต่างทางนี้ อันเขาเจ้าก็นั่งเทิงๆคือจั่งเป็นกระต๊อบเนาะมันเป็น ผักกระตูเป็นหน้าต่างพี่น้อง ลี้เอามือมาหยิบเขาเจ้ามากิน กินคำนึงอื้อคือแซ่บๆว่าซั่น บัดหยิบคำที่สองอีนายหนึ่งล่ะว่าเว้า อันคันมาอยู่หม้องนี้หั่นอันแนวบ่เคยกินก็กินเด้ จักเนื้อแขเนื้อเสือเนื้อช้างว่าซั่น บ่แต่ว่าเนื้อแขเนื้อเสือเนื้อช้างแม่น้อยสิเอาคำที่สองใส่ปากก็หยิบถิ่มพี่น้อง ถิ่มเลยอันน่ะฮากโอ้ยข้อยกินนำเจ้าบ่ดอกแม่คันเนื้อช้างต้องกินมาอยู่นำกันต้องกินว่าซั่นโอ้ยข้อยกินบ่ได้คนจักช้างจักเสือนี่ข้อยกินบ่ได้ว่าซั่น แม่น้อยล่ะว่า โอ้ย บ่ไหวดอกแม่เอ้ยว่าซั่นแล่นเลยแม่น้อย เห็นแต่ทางออดหลอดออดหลอดมึงทางนี้ล่ะเมียบ้านว่าซั่น ทางเมียบ้านแท้ๆว่าซั่น อัน บักพากก็แต่จักว่ามาแต่ไสแล้วเห็นมันแล่นนำอันบ่เสียบ่นุ่งอันสองคนแล่นนำแม่น้อยสิจับเอาแม่น้อยมึงดูอื้อ แล่น หมาก็ไล่พ่อหมาพี่น้องตายกูตายก็ตายคราวนี้กูบ่เหลือกูบ่ฮอดเรือนกูบ่ฮอดบ้านแท้ๆว่าซั่นแม่น้อยว่า แล่นแล่นไป เห็นแต่ทางออดหลอด บาดนี้มันเป็นผักกระตูกันไว้ คือขอบเขตเขานี่แหละพี่น้อง อีอันนั้นน่ะนะ รักษาประตูรถเห็นแม่น้อยแล้วกดรีโมทปั๊บเอ้าประตูแล่นลัดอันเลี่ยนขันแม่น้อยเอากูมาสิออกได้บาดนี้ว่าซั่น <laughs> หมาก็สิคาบเพราะหมาก็หันบ่คาบดอกคาบผิดคาบถูกก็หันบ่คาบ บาดนี้โอ้ยบ่ไหวแล่นไปทางนี้บัดนี้ มีทางแยกไป <coughs> ก็อาณาเขตเขาเจ้าหั่นแหละพี่น้องอาณาเขตเขาหั่นล่ะ แล่นไปคนหลายหลายผู้หญิงผู้ชายแม่นเบิดสมกัน คันแม่นสิว่าไปก็เป็นร้อยสองร้อยพี่น้องสางหลางอยู่คนนั่น โอ้ย แม่น้อยไปเซามีแฮงเขาก็เซานำเขาก็สิว่านำไปก็ บ่มีปัญหาดอกเพราะว่ามีในขอบเขตเขาก็สิว่าประมาณนี้ล่ะ <coughs> ไปฮอดแล้วละว่าอัน อีอันหนึ่งอะว่า ยายเจ้าเมื่อยบ่เอ้ยข่อยแล่นข่อยเมื่อยเจ้าบ่ต้องตกใจดอก มาอยู่นี่ก็แม่นเบิดซุคนนั่นล่ะว่าซั่น อันเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดเฮาจั่งสิได้ออกไป บ่ยากยายเขาสิเอาเฮาไปสักลาย <laughs> ว่าซั่น เขาสิเอาเฮาไปสักลายคันเจ้าบ่อยากอยู่นำเขาหั่นเขาสักลายให้เจ้าเต็มตัวสักลายแล้วเจ้าก็ได้เมียได้โลดว่าซั่นเจ้าบ่ต้องแล่นดอกเจ้าบ่มีปัญญาออกไปดอกเขาขันเฮาไว้เบิดว่าซั่น ข่อยก็สิยอมให้เขาสักลายแล้วข่อยก็จั่งสิเมียว่าซั่นเอาจั่งซั่นบ่เออ โอ้ยข่อยตายบ่ได้เด้ว่าซั่น <coughs> เป็นหยังจั่งตายบ่ได้ แม่ข่อยนั่นแหล้วผัวข่อยนั่นแหล้ว ลูกหลานข่อยนั่นแหล้วสิ่งของข่อยเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นข่อยว่า เออเฮาสิได้ออกไปอยู่ดอกว่าซั่น เฮาสิได้ออกไปอยู่ดอก ให้เขาสักลายซะก่อนเนาะ เอาแม่มันเต็มโตโลด สักแล้วเขาสิปล่อยเฮาออกไปดอกว่าซั่น เออ ข่อยสิเซาแล่นแล้ว ข่อยเมื่อย ข่อยเมื่อยว่าซั่น เอาสักกะสักว่าซั่น โอ้ ซั่วสิสัก ข่อยคือมาคิวยาวแท้ว่าซั่น คนหลายคนเป็นร้อยสองร้อยพี่น้องคะ รอสักลาย สวดหูเมียพี่น้องเอ้ย คันบ่ซั่นข่อยแม่นข่อยตาย เออ รอสักลายนำเขา <laughs> ผู้ใดฟังแม่น้อยจบก็สิฮู้จักว่าแม่น้อยฝันแนวใดเนาะ เออ รอสักลาย สวดหูเมียตี 4 ครึ่งพี่น้อง เออ ข่อยคิดว่าข่อยสิมากรีดยางตี 3 ตี 4 ครึ่ง มานั่งกินกาฟงกาแฟ เซามีแฮง เซาเมื่อย ฝันเมื่อคืนนี่ ออกมาตี 5 จนสิแจ้ง แจ้งแล้วล่ะพี่น้อง เออ อันตะเว็นก็ได้ประมาณนี้ละ <laughs> กรีดแล้วแล้วใช่ละ ตะเว็น นี่แหละพี่น้อง นี่แหละ ตะเว็นนี่ได้ประมาณนี้แหละ นี่ <laughs> ส่องไฟไหม้นี่พี่น้อง ก็ โอ้ย ข่อยเมื่อย ข่อยเมื่อย ข่อยเจ็บ ข่อยตายเป็นอีจิตละบ่ ฝันก็ฝันคักฝันแน่พี่น้องเอ้ย ฝันคักฝันแน่ เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ 7 นาทีแล้วพี่น้อง คาฝัน จ้า แล้วสิรอเบิ่งท่งกันวันเขาว่ามันสิได้เกี่ยวบ่ พี่น้อง รอเบิ่งเขาซะก่อนจั่งสิเข้าเมีย จั่งใดมันก็สวยพอแฮงอะล่ะมื้อนี้ สวยกว่านี้ก็สิเป็นหยังนะพี่น้อง ว้าย เกือบตายพี่น้องเอ้ย